แพ้แล้วเชื่อนะ เล่นไปเล่นก็เป็นข้อกับ แพ้ด้วยช่วยลากไปพลัดเลยพอกูนาล่ะแล้วก็บางทีช่วยทอกเด้อให้เทงอย่าเครียด มึงไปเล่นไปเล่นนะมึงพอไปดูแลตำหน้าจ้ะอ๋อ คนเรามันต้องใจตึงเลย ก็ดีใจจังแล้วโป้ตั้งต่อรางเลย ไอ้นู่นไม่เหมือนปันนั้น ใส่ชวนกูไปโป้ต่อ หมดซอดกันแล้วเปล่าก็จะมีพิษอยู่ปันนั้น มันโป้ตั้งต่อรางดีใจจังแล้ว แดกได้อยู่ไอ้ปิด กูเสียเยอะนะกูไม่เคยปลิ้นเบียร์ใครถึงกูชนกันดิห้าเลือดไปดิ ก็เป็นข้อกว่าป้าเจอเป็นเจอเล่นเป็นเล่นกูกูมาปลิ้นเมียน ห้าเลือดไปดิ เอาเลยเอาเลยกูแพ้มึงแล้วเอาเลย แต่ต้องตามกติกานะคุณเรานะอ่าคำพูดนี่ถ้าไม่รับผิดชอบคำพูดอย่าพูดพูดเลยต้องรับผิดชอบ อ่าเอาเลย เนี่ยขึ้นแบบนั้นแหละเจ๊งไงเฮ้ยเฮ้ยโกรธกว่าจะหน้าแบบนั้นโกรธ กูไม่โกรธเลย เอาเลยเอา <coughs> โทษโทษดักๆว่ากันในทิ้งแล้วนี่นั่งนาน แต่ตอนนี้คุณมาอาจารย์ใจ ข้ามาจีกเสือยอดใหญ่ พี่น้องเออ ครับพี่อ๋อ แล้วเบอร์มึงอะไม่เชื่อกันนั้น จีกแต่น้องแต่ใหญ่โตเคลื่อนกูนะโตเคลื่อนกูจัดตายนะ กรอกันกรอกูเหยียดแม่ อยากเปลี่ยนกับจีกเสื้อ อยากเออ จีกตรงเนื้อมึงไหมเล่าไม่มีเลยกับขอบคุณ อ๋อเวนกูตายห้อง อันเลยเอ้ยลงไป <coughs> ปันชวนเหมือนนี่เตี้ยตามรอย ใช่ พอต่อเลย พอต่อเลยเสียเบียร์ต่อใครไอ้ต่อสักนิด กูไปบ้านที่ไหน ถึงว่านอนเรือนที่ไหนกูเดินไปก็บ่อปลาอย่าที่แม่มกูดูโตรังเต้า พอคำกันถึงกูกาดกบรุ่น เว้ยแล้วนี่แม่มกลุ่มอยู่ในวันใจ กูรุ่นปักเกี้ยวหยัดที่พร้อมเขียมตั้งหน้า ตุกเตี้ย แล้วต่อเคยต่อตายยายมึงเลยเฮ้ยน้ำตาลก็หลักสอง ตอมไปตอมแต่ปากเอ้ยเบลอนี่ทำให้กูเปลี่ยนด้วย กินกูมาอยู่แบบนั้นแหละ เล่นกูเหมือนเอาคนคุมนี้กูยอมอ่าว่ากันไป ส่วนนางพิมพาน้องกระจาไม่ได้ ข้าตบหน้าอย่างไรอย่างน้องปรารถนา โอ้ยไปไหนลูกไอ้ กูไปไปคือร้องแล้วไปใส่ป่านี่มัน รับมาเลยไปถูกรายโปรจมโบนี่ มันนึกต้องไอ้ส้มโอขี้ดูอีไตแต่เปรี้ยวเปรี้ยว ไอ้ก็ใจคือร้องส้มโอตูตอนไหนกูตอน ไอ้คือร้องหวายคือเนื้อมันจัดดี เออแล้วเนื้อมันดีนี่กันหน่วยนี่กันซ้ำคนกินไม่เม็ด จริง เนื้อหมากไม่กินไม่ได้ไตลิ้นหัวตุ่มกันออก แล้วซ่านแกล้ง ไม่รู้ยังเลยไม่ก็ไปก้อก่อนเลยดิอ๋อ พร่ำอยู่ปันนั้นโย่ไอ้คือร้องน้อยไอ้มึงโยปลื้มไม่รู้จักไงร้องคือกูแลตัวเดียวไหวหูเขี้ยว ไหวแล้วก็หูเขี้ยว แล้วมันไหวใจมันแคว้นนกก็เล็กกว่าจะริมตู้ตีนั่น มันมันพามาแคว้นไว้ลางแล้วไปตูราใจดูรอบมาแลกำแล้วเลย ก็เป็นกว่าใจเลยหูเขี้ยวนอนติดยงอยู่ ไอ้คือร้องว่าโตไปที่กูเลยไอ้คือกูได้ของดีแล้วเลย นกก็เล็กแต่เล็กกลางคืนเป็นหูเขี้ยวมันจักชิดใจเลยกว่ามันแน่เลยก็ดีใจ กว่าป้าตื่นตั้งว่าเช้ายังนอนอยู่เลย ไม่ไกลลบเป็นนกเขาที่ใกล้ตายโอ่งเลยนกเขาหูหูเขี้ยวคืนได้แล้ว เคยเริ่มได้นอนอยู่ในกรงออกปลือหลายบา นกเขาติ่มปุ้งออกไม่ได้เลย ก็โยนข้าวใจลุ่มต้านตั้งกรงตั้งนกตั้งงู ให้เราตักบาตรแล้วไหม ตักบาตรเลยตักบาตรนกเขาเกี้ยว ก็ร้อยร้อยไปคือก็เรียมเรียมไป ตามใจทำอะไรดีจังปีไอ้ตัวนั้น ไอ้คือร้องเออเป็นผู้น้อยโดน รักกันดีตายนี่กับกู คนไหนไม่ หาย มึงไม่รู้จักไอ้คือร้องอาจจะไปไหว้นั่งยาบ้านอยู่งั้น เล่นไปไหว้ใจมันไปก็เบือ แต่ก็เบือปลื้มที่นั่งยาบ้านมันว่าจี้หาย ตั้งตั้งเลยมึง เฮ้ยตายเลยคือกูดีๆไปแล้ว ไอ้แล้วตัวติดใจดูไอ้ตัวนี้ไอ้กักกัก ไม่ด่ากูด่ากูยุ่นด่ากันเยอะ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  ไอ้ลูกขี้ตีไม่ตอกแม่ม จำโมจำโม เออตอนนี้นางพิมพาจาไม่ได้ ตอนกลางวันอย่างไรอย่างปรารถนาวัวอยากเล่นปลอกลงมานายนู่นนุยโชกาว่าเพื่อนกูไม่น่าตาย เฮ้ยเออเพื่อนกายเคยยุ่น มันไม่เคยใช่ใคร แล้วเพื่อนข้ามัน มึงโตบอยคือกลายไปช่วยใจที่วายคือใจ มึงแล่ดีแต่ว่าวัวเคยเห็นวัวยักษ์ล่ะนี่เอ้ยไอ้ ยักษ์แม่มก็รอง มือนี่ แล่เพื่อแล่ไม่ออก มันกูช่วยกว้านก็แล้วช่วยกูลิดเลย ไอ้ช่วยกูก็จะว่าจะวันพญานาคมาให้กูเลยอ่ะ ตั้งหัวเหลี่ยมอยู่ รีดไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะ
กลับใต้แล้วครับในตัวมัน
อ๋อตัวมันจนฟางกลับเมืองไปแล้ว
คนนี้ตัวไม้รอบก็ไป
ค่ะ
กวางรอบเมืองเออ
ค่ะ
ตัวมันได้จะนาน หันศพยักษ์หัวหน้าเท้านะเออไอ้ ยักษ์เท้าเท้าปีนเท้าปีนแหละครับ ศพยักษ์ ลอดยาสีควันกลองยักษ์แควบกลองยักษ์ เท่งมึงไปเสิร์ฟเลยว่าก๋วยเตี๋ยวยักษ์ยังไหม ซอยขวดเส้นหน้าเต้านะ ก๋วยเตี๋ยวยักษ์น้อยๆมันแหละเส้นเต่าใจปานถุงซี่ครับครับ ลูกชิ้นเต่าลูกเปล่าและครับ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  เกี่ยเรื่องแดกถึงเดียวแต่กูคิดเรื่องกินเลยมาไปเที่ยวคิดเรื่องพวกก็ตาย นึกว่าลุยกิน แบบนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวราดหน้ามา กีดไปได้ครับมาได้แดกอ๋อ ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าแล้วปัดเส้นใส่ชามไว้ดุงดุงดุง ใส่น้ำซีอิ๊วดำให้พอดี ถึงปัดเส้นใส่ถาด ใส่ถาดเดี๋ยวเอาให้กลั้นนี่ ถึงตั้งตาใบบัวขึ้นบนกล้วย แล้วเวอร์ตบบัวเตรียมมาจะกึ่งชอบ โยนว่าวลงไปในมัน ในตามันเลย หมูแดงโยนลงไปแม่กุ้งโยนลงไปไอ้ลูกชิ้นใส่ลงไป เฮ้ย ด้วยเต้าเจี้ยวเต้าไรใส่ลงไปนี่ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าบ้านเราก็ไม่ใส่เต้าเจี้ยวเดียว หันเหลาออกไม่ใส่เต้าเจี้ยวมาร้อยไม่ราดหน้ามันร้อยติดเต้าเจี้ยว อ๋อวันลาเว้ย ใส่ลงไปให้ครบ ใส่เครื่องปรุงเจียนน้ำตาลใส่ใส่ใส่ลงไปเรียบร้อยผงชูรสเล็กน้อย ปัดพอกับซุกเลยใส่น้ำวาว พอต้องใส่น้ำโอราดน้ำไม่ใส่น้ำแล้วไรทำน้ำมันละ มันปรุงคนนั้นเลยจัดกูชอบไปเลยว่าดูแลไว้ละ ใช้เวลาปรุง เดี๋ยวลูกชิ้นขึ้นพรวม เดี๋ยวเดี๋ยวแม่กุ้งขึ้นแดง เดี๋ยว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 ปลาหมึกขึ้นข้าวขึ้นมา เฮ้ย ความสุข ถึงได้ เทหน้าก๋วยเตี๋ยวลงไปในถาด ตั้งปูน ถึงเอาพริกผงมาตึงกุ๊ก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  เสร็จเรียบร้อย ไปบวนปากน้อยๆถือว่านั่งกินในร้อยตักทีอาบน้ำให้ตัวเย็น ลบมาถึงเตะถาดก๋วยเตี๋ยว แมวดูดอกมดอย่าดี ให้กูกินสักคำก่อนแหลมปลื้อตัวแมวดุดเกลียดกู นั่งคิดกูใช้ไม่จะดีกันใส่ออกป่านี่เหนื่อยล่ะ กินข้าวอีเดี๋ยววันยินว่าตกใจปึ้งไม่จะกินลุง มึงไม่ต้องกลัวคำว่าปึ้งใช่ไม่ใช่ ใส่ออกกูโลกาตาปึ้งจะไม่ใช่เด็ดขาด บ้านเราจะปึ้งก็จับกลางวันพี่ก็จับกลางคืน เพราะว่านั่นแหละไม่ใช่แม่เดียว แต่บ้านสู้น้ำพึ่งไม่จังเสียเอาไม้พึ่งบ้านเราไม่น้ำพึ่งมันแต่มันไม่ใช่ พึ่งไรพึ่งกาหยัดแตดแม่ นี่ตั้งเพลเลยไอ้เปลเด้อ
กูนึกว่าวัวไอ้เกลือ กันแล้ววัวยักษ์กูก่อนเนาะ
ไอ้ เรือ
คนลา
ใจก็
คนลา
พันเรือคนลาพันเรือลายมือคนลา
ว่าคนลาจากเลย
คนพอง
เออพองพองพองเออไม่ใช่ลา มันมันบอลมันมาพร้อมมาเลย
เห็นไหมว่าคนนุ่มเตียนในเปรต สัตว์ไอ้หัวแห
จัดการพาหัวยักษ์ไปฝังค่ะ
ไอ้นุ่นนุ้ยพาวัวอยากไปควัง
คือจะควังบาบาเบลอจำนุกกัน
แล้วซอย
จับจะงอกคือละ
พ่อหนุ่ยหยุดหยุดหยุด ไอ้คนขี้กล้าอะไรปัญญามากปีนวัวยักษ์มันออกคือไม่รู้แต่ว่ามันออก ที่ไอ้ใจของกูจัดการเอง <coughs> โยมซื้อลายเพลทจนเปื่อนได้เจียดก็เด้อ โบ ปลาโอมานกาตานุมหาเวทครับแบบไหนดีว่ามึงวะไม่รู้ ว่าครับแบบน้องบุงกวาง อาณาปลาโอมานกาตามหาเวทบนวิเศษกูโซนายว่าโดโดนานนักนากานานนักนา อ่านกาตาตามจบกลับตามกลาก็กวาง หัวมาซา ป้าพระพาย
อุบาทคนชายเริ่มได้ชายโต้เลยทำกับกรุงโย่ ควายว่าอยากไปคว้างสัตว์ มันจะผ่านว่ากันมาเรื่องไรไหม
อ่ะ เลื่อนลงบนเรือนเคยไปตั้งตามหน้าได้เลยดีไปอยู่ที่ปากตัวคือโรงนะ ใช่ เตือนตัวใจคือโรงไม่รู้เคยป้า เรียนม่อนทองไม้มันช่วยเขาแบว่า ก้นพอง เห็นไหมว่าก้นล่าง
แม่ลงบนกูแล้ว คือ โอ้โห เจ๊ง เปลือยังยามแดงมั้งเออ
ไอ้ไรก็
ยามแดง ไอ้เลยก็ยาน้ำแดง
แล้วใส่กู
จัดว่าอยากเกี้ยวกินตีนอะไร แต่งถึงโดกเลย กรอกันว่าเก้นกูเบลออยู่ปนนันโย ไม่มีการเดิน ฮึเวน กรอไม่มัดคนเจงกูจะไปวางเล่นเพลงจะเหมือนไม่ทุกเสีย ใส่ไอ้เกลือพ่อมชวน ไอ้เกลือพ่อมามาใจเกลือหลักหลักโลภปลาในวังเล่นนี่ว่าในเคลื่อนว่าปลาลุย ติ้งก็ตามใจอ๋องหวาน โลโลคุมไปพอปาบน้ำกูไอ้เกลือพ่อม ปาบน้ำตัวเต้าไอ้เกลือพ่อมาต้าตัวเต้าหยาแทงไอ้เกลือเจียงตาเปลี่ยเดียว ข้าวรอยกูไม่เอามาให้เขาเทีย ซอยช้ำเอาขาเลยเลยปาบน้ำเคยปาบน้ำอีแม่มันเลยเต้าเล่าก็แฉไป กูเล่นได้เคยจัดปาบน้ำเอ้ยเลย เฮ้ย เตี้ยกันหมดเบียร์จากคนนี้ ประเด็นอันตัวสัตว์บอกเราฆ่ายักษ์ตายแล้ว
ไม่ร้องก่อนกับ
หันแค่นี้ฉลองด้วยเหรอ
อ๋อคนไทยนาได้ก็ร้องเพลงแล้วมึงอย่าโบตา บ้านเราก็ได้องค์บตแกงหัวซ่อง
ปะ
ได้ซอเจ้าแกงสิบสอง
บันเด่น
เอาไม่ไม่เด่นไหม ได้ซอวอตึงทัง ตึงปั๊บตึงตัง น้อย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 ปั๊บตึงตังตึงปั๊บตึงปลิ้น
อะไรตัว
สว สวบอกเราว่าว่าถ้าก็ประกาศเสร็จ คอยซื้อน้ำจีนไปเลี้ยงกันแล้วปั๊บตึงตัง น้อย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 ปั๊บตึงตังตึงปั๊บตึงปลิ้น
ข้าล้อว่าปลิ้นนี่ ปลิ้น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  ตัวปลิ้น เชื่องเลยแหละกูเหมือนปลิ้น จะล่องปนี้ดีว่ากับผมคิดเองกับ จะล่องเรือหน่อย เมื่อกี้ไม่รายงานชอบเมกูคนจังหวัด จับเต็ม นั่งลุงโดรายีเกป้าเอกเจยกลบเป็น หันชอบเมทูเออแต่ว่าเต็บไปแล้วพอ เทปตัวเรื่องไรรับกล้องจริงมันเปรียบวิทยาละ กูนั่งเทปโดราเทปยีเกเทป ปลาตรวจพี่กับเทปพอ สดสดไปตรวจกับเทปหรือไรเอาปลาจริงมันเปรียบวิทยาละ ในชุบมาเจ้น้อยป่อเลย เอามาทำเลยตั้งกันที่หน้าชอบแล้วกูหลักบอนปลาไปกลุ่มไว้กลุ่มไว้ อากุศลธรรมาคนพระแรกก็ว่าปลานั่นแหละ จุ่มนี่กูตั้งไว้ จอห้ามนะกูก็ยังทำจอจอละจังแหละ ตั้งห้านอยู่ว่า ชวดไอ้ตุ้มเทพชวดปี้เทพแม่นุ่นกูไปปืด ซอย แม่นุ่นตายกูพลัดฟ้าแล้วกูนอน ซอยกลั่นไป ได้ตามมาเป็นไอ้ลุงโต๊กว่าซับแม่นุ่ยอย่าไปเลย เทพเป็นดิ กูไปใส่ ไปช่วยห้านเลยเออได้ไปช่วยอากาศทุ่นตกเลย นั่งเทพดูละเทพยีเกเทพแล้วตาสวดเป้กับพี่กับเทพทำแกงว่าเทพแล้วแดงๆไว้โอ้จริง อยู่เทพมากูไม่เชื่อแล้วนี่ ของพร้อมเพลแหละ ไอ้ไรเทพพี่ ซอยนี่ยุ พี่กล้วยตายเทพ ซอยเทพพี่มวยกล้วยเทพพี่ ที่ดีพร้อม แต่รู้ต่างตั้ง